จังหวัดบุรีรัมย์นะครับเธอเป็นผู้ช่วยพยาบาลนะครับก่อนจะเกิดเหตุเนี่ยเธอไปซื้อขนมจีนนะไปซื้อขนมจีนนะครับแล้วก็ไปซื้อปลาดุกเนี่ยมาต้มเป็นน้ำยาปลาร้าว่าอย่างนั้นเถอะ นะครับก็กินขนมจีนไปนะครับเนี่ยอร่อยมากเลยว่าอย่างนั้นแต่อยู่ๆเนี่ยหลังจากกินขนมจีนเนี่ยปรากฏว่ารู้สึกมีอะไรเคืองๆที่ปาก
ครับ อืม
อ่าอยู่ที่คอนะครับเหมือนกับก้างติดคอหรือเปล่านะครับทีนี้ มีคนแนะนำว่าให้กลืนกล้วยคำลูกใหญ่ๆเข้าไป
ครับ
นะครับเพื่อจะให้มันไปก้างติดคอเนี่ยมันมันหลุดลงไป
เนี่ย ตอนกินนี่ถ่ายคลิปด้วยนะ
ทีนี้
อืม
พอกลืนลงไปมันก็ไม่หายเจ็บฮะ
ครับ
มันยิ่งเจ็บหนักเข้าไปใหญ่แล้วก็สุดท้ายก็เป็นเรื่องเป็นราวที่จะเล่าให้ฟังต่อไปนี้ นี่นะครับมีผู้ช่วยพยาบาลคนหนึ่งชื่อว่าคุณรุ่งนภาเที่ยงโยธานี่นะครับได้เอาภาพนี้มาโพสต์นะโพสต์ภาพเหล็กเนี่ยเห็นไหมเหล็กโค้งๆเนี่ยคล้ายตะขอซึ่งเอาออกมาจากเหงือกของเธอ นะนี่เอามาจากเหงือกของเธอซึ่งเธอก็บอกว่าไสยศาสตร์มีจริงไม่จริงไม่รู้แต่สิ่งที่เจอก็คืองงมาก มันฝังจมมิดอยู่ที่เหงือกหลังฟันกรามซี่สุดท้าย
เบ็ดหรือว่าเรากินปลาเจอเบ็ดไปไหมคะ
เป็นก้างปลาหรือเปล่าไม่เป็นเหล็กหรือเปล่าใช่เนี่ยเป็นเบ็ดตกปลาหรือเปล่ายังไม่ทราบเป็นเข็มผ่าตัดหรือไม่ก็ยังไม่ทราบใครรู้ช่วยอธิบายให้ที
อืมเอิญฝากฟัง
นี่เธอบอกแบบนี้ นักข่าวก็เลยไปเลยฮะไปที่บ้านที่พุทธไทยสงฆ์นะฮะไปเจอกับคุณรุ่งนภาเที่ยงโยธาซึ่งเป็นคนโพสต์และก็เป็นผู้ช่วยพยาบาลด้วย นะครับทีนี้ คุณรุ่งนภาเล่าให้ฟังบอกว่าอย่างที่บอกว่า สามสี่ วันที่ผ่านมาเธอไปซื้อขนมจีนและก็ปลาดุกที่ตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์เอาปลาดุกมาต้มปลาร้าเป็นน้ำยากินกับขนมจีนที่ห้องพักนี่แหละวันเกิดเหตุมีการถ่ายคลิปขณะที่กินขนมจีนอย่างอร็ดอร่อยกับน้ำยาปลาดุกก็ใส่ปลาร้าลงไป ต่อมาหลังกินเสร็จมีความรู้สึกว่ามันมีเคืองๆอยู่ที่บริเวณลำคออ้าวนี่ก้างติดคอหรือเปล่าไม่ทราบแล้วก็ดื่มน้ำลงไปกินอาหารลงไปก็รู้สึกเจ็บขึ้นมาอีกว่าอย่างนั้นเธอก็เลยกลับมาที่พุทธไทยสงฆ์บุรีรัมย์เนี่ยนะครับซึ่งพ่อก็แนะนำว่าอ๋ออย่างนี้ ก้างติดคอแน่ๆเลยนะครับให้เธอกลืนกล้วยลูกใหญ่ๆคำใหญ่ๆเนี่ยเข้าไปเพื่อให้ก้างติดคอเนี่ยฮะมันหลุดลงไปแต่กลืนไปแล้วไม่รู้ว่ากี่ลูกกี่ลูกมันก็ไม่ลงว่าอย่างนั้นนอกจากจะไม่ลงแล้วยังมันยังเจ็บมีอาการระคายเคืองเริ่มรุนรุนแรงมากขึ้นก็เลยเดินทางไปที่โรงพยาบาลพุทธไทยสงฆ์นะฮะ แจ้งอาการให้หมอทราบนะครับหมอก็พยายามค้นหาในช่องปากและลำคอนานกว่าสองชั่วโมงแต่ไม่เจอของนะไม่พบอะไรเลยก็เลยส่งไปรักษาที่โรงพยาบาลประจำจังหวัดว่าอย่างนั้นหมอที่โรงพยาบาลประจำจังหวัดเนี่ยก็ได้ซักอาการและก็ตรวจสอบในช่องปากในลำคออีกครั้งแต่ก็ยังไม่พบสิ่งผิดปกติเหมือนเดิมเลยก็เลยทำการเอ็กซเรย์ปรากฏว่าไปพบแท่งเหล็กยาวโค้งๆเนี่ยยาวประมาณสักสามเซนฝังอยู่ในเหงือกหลังฟันกรามซี่สุดท้ายด้านล่าง ลักษณะจมลงไปตามแนวรากฟันจนมิดเลยมองด้วยสายตายังไงก็ไม่เจอนะครับหมอก็เลยผ่าตัดเอาเหล็กที่ว่าออกมานะและก็ได้ซักประวัติและก็สอบถามเธอว่าเคยเนี่ยเธอเคยไปทำฟันไปจัดฟันมาหรือไม่เพราะเหล็กที่พบในฟิล์มเอ็กซเรย์เนี่ยลักษณะคล้ายอุปกรณ์จัดฟันแต่ถ้าเธอก็ยืนยันว่าในตอนแรกบอกว่าเนี่ยไม่เคยไปทำฟันไม่เคยไปจัดฟันมาก่อนนะ
ครับ
นี่บอกแบบนี้เธอยังเล่าอีกว่าเหล็กที่ผ่าออกมานั้นหมอเองก็ยังระบุไม่ได้ว่าเป็นตะขอเบ็ดจริงหรือไม่เพราะลักษณะส่วนปลายของเหล็กมันมีความแหลมคมไม่มีตะขอหรือเงี้ยงเหมือนตะขอเบ็ดทั่วไปแต่มีร่องรอยของรูสอยเข็มอยู่ฟังเสียงเธอครับผู้บาดเจ็บฮะ
มันเบ็ดหรือว่าเรากินปลามันเจอเบ็ด
เป็นไปได้ไหมอันนี้มามาจากปลาดุกอ่ะ
หรือจะมาจากปลาดุกพี่ก็ลองพี่พี่คิดดูว่ามันมาจากปลาดุกไหมแต่ปลาดุกไม่ได้เอาส่วนหัวส่วนอะไรมันนะ
แล้วหมอเขาบอกไหมว่าว่าว่าเป็นอะไร
หมอก็ไม่ไม่รู้เหมือนกันว่ามาได้ยังไงแล้วแล้วมันฝังอยู่ในเหงือกด้วยนะพี่มันไม่ได้ติดอยู่ที่คอหมอก็บอกว่านี่หนูเพิ่งเจอเคสแรกนะที่ว่าก้างติดคอแล้วเป็นเหล็กต้องแปลกว่ามัน
ตอนแรกเห็นเห็นว่าตอนแรกนึกว่าโดนของเหรอ
มันอยู่ด้วย ใช่ค่ะ <laughs> ตอนแรกนึกว่าโดนของแต่
พอหาไม่เจอใช่ไหม
ก็หาหาสาเหตุไม่เจอหมอก็งงว่าเอ้ามันมาได้ไงพี่ป่า
นี่ยังกล้ากินปลาอีกไหมนี่
ต่อไปคงไม่กินแล้วค่ะ
คือพักก่อน
กลัวแล้วค่ะ
อ๋อคือพักพักหรือไม่กินแล้วตอนเนี้ย
กลัว ไม่กินเลยตอนนี้ ต่อไปไม่แน่
อ๋อ คือมัน
จีนค่ะ
ผู้ช่วยพยาบาลรุ่งนภาเนี่ยตอบคำถามหมอเนี่ยตอนแรกบอกว่าไม่เคยไปจัดฟันไม่เคยไปทำฟันมาก่อน ทีนี้พอให้สัมภาษณ์ปั๊บเธอก็นึกได้ นะเล่าให้ฟังอีกบอกว่าหลังจากที่ตกเป็นข่าวออกไปได้มีคนรู้จักโทรมาถามเป็นจำนวนมากทุกคนก็ยังงงว่าเป็นเหล็กอะไร เธอในฐานะที่เป็นคนทำงานอยู่ที่สถานพยาบาลเนี่ยก็เลยส่งภาพไปให้พี่พยาบาลแผนกผ่าตัดดูจนกระทั่งพยาบาลเนี่ยถามกลับมาว่านี่เธอเคยทำฟันหรือไม่เธอก็นั่งนั่งนึกนั่งนึกนะนั่งนึกอีกทีอ๋อเนี่ยนะฮะเคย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 ไปผ่าตัดฟันคุดที่โรงพยาบาลใกล้กับบ้านเมื่อสิบห้าปีก่อนว่าอย่างนั้น
ครับ อืม ตั้ง สิบห้า ปีแล้วนะ
เนี่ยบอกแบบนี้
อืม
คือมันก็ลืมไงในตอนแรกก็บอกหมอว่าไม่เคยทำเลยแต่ว่านึกได้เอ้าสิบห้าปีที่ผ่านมาเคยไปผ่าฟันคุดที่โรงพยาบาลเบื้องต้นเนี่ยเท่าที่คุยกับพยาบาลเนี่ยครั้งนั้นหมอครั้งนั้นหมอลืมเข็มเย็บไว้ในเหงือกอย่างแน่นอน นี่คุยกันเองนะคุยกันเองเลยหมออาจจะลืมไว้ว่าอย่างนั้นเถอะเธอก็บอกว่าตอนแรกคิดว่าเนี่ยเป็นก้างหรือไม่ก็เบ็ดอย่างแน่นอนเพราะกินปลาดุกกับขนมจีนเนี่ยมันก็เจ็บคอ
อืม ครับ
พอกินเสร็จปั๊บเจ็บคอเลยพอมาเรียบเรียงดูนะครับอาการเจ็บคอน่าจะเกิดจากก้างปลาไปติดคอแต่หมอก็ตรวจหาไม่เจอ
ปลายมันเหมือนอะไร เนี่ยก็กินเหมือน
นะฮะ จนมาพบเข็มโดยบังเอิญอย่างไรก็ตามส่วนตัวยังติดใจว่าหมอที่ไปทำจัดฟันผ่าฟันคุดในครั้งนั้นเนี่ยอาจจะลืมเข็มอันนี้ไว้
ต้มข้าว น้ำปลาร้า ใช่ใช่เหมือนข้าวปุ้น หรือจะมาจากปลาดุกพี่ก็ลองพี่พี่คิดดูว่ามันมาจากปลาดุกไหมแต่ปลา
ซึ่งก็ยังไม่ทราบว่าลืมไว้อย่างไรก็ไม่ทราบ เดี๋ยวกะว่าจะไปถามดูประวัติการรักษา
โอ้โฮ
แต่ตัว
ดูอีกทีหนึ่ง
มาต้ม
ครับ
ไม่ทราบว่าประวัติมันยังอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้อ่ะสิบห้าปีผ่านมาแล้ว
อื้อฮือ
อืม
เป็นเหล็กโค้งๆนะนี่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 แบบนี้
อ๋อ
มันเบ็ดรู้ว่าเรากินปลา
ไม่รู้สึกตัวเลย
มันเจอเบ็ดอยู่
จนกระทั่งมากินขนมจีนน้ำยาปลาดุก
ขนมจีนน้ำยาปลาดุกอ่า
ถึงรู้สึกโอ้ดูสิฮะ
ครับ
อืมแล้วมันปักฝัง
เออ เขาบอกว่าเข็มมันมีลักษณะเป็นแบบ เหมือนรูที่เอาไว้ฝน
ร้อยร้อยร้อยอ่า
ค่ะ
ฝนได้ฝน
สนสนอ่า
อืมอืม
อะไรเข้าไปได้
อืม
มันก็คล้ายๆกับเข็มผ่าตัดอ่ะ
เข็มเย็บแผลผ่าตัด
เออ
อืม
นี่นะฮะ
ค่ะ